เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าการจองที่ดินเพื่อทำกำไรในเกมเศรษฐี 2 Meta World เนี่ยเขาทำด้วยวิธีอะไรและมีวิธีแบบไหนในการจองที่ดินสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกมเศรษฐี 2 Meta World กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ซึ่งใน part นี้นะครับผมมีวิธีการจองที่ดินเพื่อทำกำไรบวกโค้ดบัตรทองเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนและวิธีการทำกำไรสำหรับสายฟรีเนี่ยมีวิธีอะไรกันบ้าง ซึ่งวิธีนี้สายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมหนักก็สามารถทำได้เพื่อฟันกำไรในอนาคต หรือว่าในวันต่อไปก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนนะครับควรศึกษาการลงทุนก่อนลงทุนในเกมทุกครั้งนะครับไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนแต่มาอธิบายวิธีการลงทุนในเกมนี้ให้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วขอคนละ1ไลค์นะครับ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการสร้างรายได้ในเกมนี้กันหน่อยละกันนะครับ ในทางระบบเกมเศรษฐี Meta World 2 นะครับ ก็คือจะเป็นการใช้กระเป๋าที่มีชื่อว่ามาเบลกซึ่งไอ้กระเป๋ามาเบลกครับ มันจะมีอัตราการซื้อขายที่แตกต่างกันไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพอัตราสกุลนะครับที่สามารถซื้อขายออกมาเป็นเงินจริงนะครับ เราจะขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ทุกคนสามารถไปกดลิงก์ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของมูลค่าของเงินนอกกันนะครับ ส่วนในเงินจริงนะครับ หรือว่าเงินในเกมเนี่ย มันจะมีจำนวนสกุล 2 แบบนะครับ ก็คือ Meta Cash กับสกุลอีกสกุลหนึ่งนะครับ ก็คือคริสตัล คริสตัลนี้ได้จากไหนนะครับ คริสตัลได้จากการที่ทุกคนนะครับ เอาเพชรที่เรามีเนี่ย เพชรนี้ก็คือเพชรเติมนะครับ หรือว่าเพชรฟรีก็ตามครับ มูลค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไปทำการแลกเปลี่ยนที่ศูนย์แลกเปลี่ยนคริสตัล1เพชรมีมูลค่า 10 คริสตัลก็ทำการแลกทั้งหมดเลย เพื่อเอาไว้จับจองที่ดินภายในเกมนะครับ เมื่อเราแลกหมดแล้ว step ต่อไปครับ นั่นก็คือการจองอสังหา หรือว่าจับฉลากผู้ซื้อนั่นเอง ซึ่งในส่วนของเมื่อวานครับ มันจะเป็นแมนฮัตตัน1ที่มีมูลค่า standard อยู่ที่ 5,000 ถ้าใครไม่ได้เติมโอกาสที่คุณจะถึง 5,000 จะไม่พอนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2,400 2,500 โดยประมาณเนาะถ้าใครอยากได้สูงขึ้นก็สามารถจองที่ดินที่สูงขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องจับฉลากผู้ซื้อเพื่อจองที่ดินไว้ทุกคน ทุกคนเราไปดูในที่ดินที่มูลค่าเมื่อวานที่เราจองนะเว้ยประมาณ 5,000 ซึ่งมาในวันนี้เว้ยมันขึ้นเป็นราคา 10,000 แล้วนะ ถ้าใครจะมาซื้อที่ดินในตรงนั้นนะครับมูลค่าที่ต้องซื้อจริงก็คือ 10,121 แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับ การจองเนี่ยมีโอกาสได้และก็ไม่ได้ ถ้าได้คุณก็จะเสียไปประมาณ 5,000 ตามจำนวนการจอง แต่ถ้าไม่ได้นะครับ คุณก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม 500 ในการจอง ซึ่งก่อนที่เราจะทำการจองนะครับ คุณก็มาดูมูลค่าที่คุณสามารถลุยหรือว่าซื้อไหวเช่นในส่วนนี้นะครับ เป็นแมนฮัตตัน2ที่มีมูลค่าอยู่ที่ 2,000 นะครับ ไอเนี้ยเราสามารถซื้อไหวนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ย้ายไปพื้นที่ดังกล่าวก่อน เมื่อเราย้ายแล้วนะครับผมลักษณะที่ดินจะเป็นประมาณนี้มันก็จะบอกว่าเราจะเสียอยู่ประมาณ 2,000 นะครับในการจับฉลากผู้ซื้อจะจบภายในอีก 8 ชั่วโมงโอกาสที่จะเป็นของเรากี่เปอร์เซ็นต์ในการจับฉลากแต่ก่อนที่จะเพื่อนๆจะไปจับฉลากได้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีตั๋วทองก่อนซึ่งไอ้ตั๋วทองนี้ครับจะเป็นตั๋วของการเชิญเพื่อนสำหรับใครที่อยากจะเชิญเพื่อนนะครับสามารถ copy โค้ดตัวเองเนี่ยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเพื่อแชร์ให้เนาะเพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายเราสามารถกรอกโค้ดเชิญเพื่อนได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับก็สามารถกรอกกันได้เนาะแล้วก็เวลาเรากรอกให้คนอื่นก็สามารถกรอกได้เช่นเดียวกันหรือว่าใครที่แบบว่าไม่มีการเชิญเพื่อนเนาะสามารถไปชนะเกมทั้งหมด 5 เกมนะครับเพื่อรับตั๋วทองตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็สามารถทิ้งไว้ได้เนาะแล้วก็กรอกโค้ดเชิญเพื่อนในจุดนี้นะครับเพื่อรับตั๋วทองเมื่อเราได้รับตั๋วทองมาแล้วครับก็สามารถกดรับที่จดหมายได้เลยนี่ เราก็จะมีตั๋วทองในการจองพื้นที่หรือว่าการซื้อที่ดินนั่นเองวิธีการจองครับสามารถกดสมัครในตั๋วทองก็ได้หรือว่าจะสมัครจับฉลากของผู้ซื้อก็ได้อันนี้ตั๋วทองจะอยู่ที่มูลค่าเนาะในส่วนของการสมัครครับถ้าผู้ซื้อไม่ได้จะคืนค่าธรรมเนียมการซื้อ 100% หากผู้ซื้อจับฉลากแล้วยกเลิกจะเสียค่าธรรมเนียม 10% นะครับผมก็ทำการกดซื้อไปเลยนี่จะสิ้นสุดในเวลา 8 ชั่วโมงโอกาสได้รับของผมอยู่ที่ประมาณ 7.24% ซึ่งอัตราการแข่งขันในจุดนี้ครับมันค่อนข้างสูงเนาะเปอร์เซ็นต์การได้รับที่เป็นของเราจริงๆครับก็จะน้อยลงส่วนตั๋วทองมีไว้ทำไมนะครับ สมัคร จับฉลากผู้ซื้อนะครับคือเมื่อเราใช้ตั๋วทองครับเพิ่มโอกาสจับฉลากที่มีอยู่ 14.47% นะครับถ้าเราใช้ก็กดใช้ไปปุ๊บแล้วก็เห็นไหมเพิ่มอีก 7.18% เพื่อที่จะมีโอกาสที่เราจะได้รับไปนะครับพื้นที่ตรงจุดไหนนะครับมันจะได้ยากหรือว่าได้ง่ายนะครับขึ้นอยู่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นครับมูลค่าพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็อัตราการแข่งขันสูงมากน้อยขนาดไหนในส่วนของอสังหาตรงจุดนั้นนะครับคนที่มาซื้อในละแวกนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกนะครับเมื่อเทียบกับจุดอื่นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถมาจองในพื้นที่ตรงจุดนั้นได้เหมือนกันส่วนใครที่อยากได้ชัวร์ๆเป็นพื้นที่ของตัวเองครับก็อาจจะต้องซื้อในพื้นที่ที่สูงขึ้นหรือว่าราคาที่สูงขึ้นนะครับเพื่อลดอัตราการแข่งขันลงนะครับเห็นไหมในโอกาสที่เราจะได้รับอยู่ที่ 14.24% ถ้าเราอยากได้เราก็หาพื้นที่ที่เรามีโอกาสมากที่สุดแล้วก็การลงทุนมันก็จะสูงขึ้นเป็นพิเศษนะครับในจุดของ 4,000 ก็มีเหมือนกันก็ใช้วิธีการแลกเหมือนกันเนาะเราก็จะสามารถได้รับมานะครับส่วนใครที่เพชรไม่เพียงพอสามารถหาเพชรด้วยวิธีการไปทำผลงานของฉันในผลงานของฉันนะครับมันจะมีค่าความสำเร็จเนาะมีเพชรให้แล้วก็ลองดูว่าความสำเร็จที่ต้องการคืออะไรนะครับเราก็สามารถได้รับเพชรไปเลยทันทีเนาะอันนี้ซื้อที่ดินใน Metaverse ก็ได้อันนี้ที่เราได้ที่ดินมาเราก็ได้รับ100เพชรพอเราได้รับเพชรมาคุณก็เอาเพชรมาเปลี่ยนเป็นคริสตัล50เพชรเปลี่ยนได้500คริสตัลอัตราส่วน1:10ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับอันนี้วิธีการจองที่ดินส่วนขั้นตอนการเชื่อมกระเป๋านะครับคุณต้องมีแอปมาเบรกอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะจึงจะสามารถเชื่อมกระเป๋าได้เดี๋ยวเราจะมาสอน detail แบบละเอียดใน part ต่อไปนะครับว่าขั้นตอนการเชื่อมกระเป๋ามีวิธีอะไรกันบ้าง โอเคครับผม หลังจากที่เรารู้วิธีการจองที่ดินแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเวลาใครที่จองที่ดินได้หรือว่าได้พื้นที่ใน Metaverse เรียบร้อยแล้วเนาะ จะเป็นการขายละกันนะครับ ตลาดการซื้อขายอสังหาว่าราคาที่ดินในจุดนั้นนะครับ เมื่อเราประมูลได้แล้ว การซื้อขายอัตราเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราคริสตัลที่เราจะต้องเสียในการซื้อนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อที่ดินในละแวกนั้นๆนะครับ ราคาก็จะเฉลี่ยตามนี้เลย ค่อนข้างที่จะแพงมากๆ แล้วก็ราคาขึ้นไปแบบพอสมควร หรือว่าจะซื้อในอีกแบบหนึ่งครับ นั่นคือใช้ MetaCash ที่เป็นสกุลเงินที่นะครับที่เราสามารถเปลี่ยนเป็น Ethereum แล้วก็ถอนเป็นสกุลเงินมาเบรกออกไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ราคาก็จะสูงเป็นพิเศษนะครับ พื้นที่ในจุดนั้น เราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่จุดนั้นคือจุดไหนนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปนะครับ อันนี้สำหรับพื้นที่ดังกล่าวที่ประมูลกันเมื่อวานนะครับ หลักประมาณ 5,000 10,000 เนี่ย เวลาขายจริงอ่ะราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 หรือ 30,000 เลย ส่วนใหญ่จะเป็นในนิวยอร์กนะครับ อันนี้เห็นไหมเวลาจะซื้อนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 10,000 นะครับ ราคาเงินที่ขายอยู่ที่ 22,000 เราสามารถเสนอราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 นะครับสำหรับเจ้าของเนาะว่าเอ้ยคุณเสนอคุณต้องการจะขายพื้นที่ตรงนี้ไหมเรามีประมาณนี้โอเคหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครมีงบเยอะเขาก็จะซื้อแบบเงินหนักไปเลย พื้นที่แต่ละอย่างครับมันก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันไป เช่นในจุดนี้นะครับราคาปัจจุบันได้ขายอยู่ที่ประมาณ 610,000 คริสตัลเงินที่ขายจะเป็นมาเบลกนะครับอยู่ที่ 970,000 นะครับยิ่งอยู่ในใจกลางเมืองเท่าไหร่ครับอัตราการขายก็จะแพงเนาะขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับราคามันก็จะแตกต่างกันไปสำหรับใครที่อยากจะขายหรือว่ายังไงเนาะหรือว่าใครที่ไม่ค่อยมีงบก็ไปซื้อบริเวณรอบนอกก็ได้เหมือนกัน จากนั้นครับเราก็จะมีอสังหาเป็นของเราในจุดนี้ มันก็จะมีมูลค่าอสังหาบอกนะครับอันนี้อสังหาของเราแล้วก็ราคาอสังหาในวันนี้นะครับมูลค่าตลาดจะเป็นประมาณนี้นี่แล้วก็คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงมันจะมีการขึ้นแนวโน้มเป็นยังไงนี่จะเป็นระบบของการคาดการณ์ของตัวเกมส่วนมูลค่าอสังหานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ใบอนุญาตนักลงทุนสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนก็จะมีระดับการลงทุนเนาะตั้งแต่ C ลบ C C บวกนะครับที่จะเป็นเลเวลบัญชีเลเวล10เนาะส่วน B จนถึง A บวกนะครับจะเป็นปริมาณการใช้คริสตัลในอสังหาของเราว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ รางวัลและสิทธิประโยชน์ ก็อย่างที่เราบอกไปครับ เงินสนับสนุนการลงทุนมอบให้ได้ 1 ครั้งเนาะอยู่ที่ 100 เพชรก็เป็น 1,000 คริสตัลนะครับจนถึงเลเวล10นะครับอยู่ที่ 150 เพชรนะครับแล้วก็เติมฟรีอยู่ที่ 1,200 โกจำนวน 3 ครั้ง ไอเทมที่จะมอบให้ครับก็จะเป็นคริสตัลส่วน Ethereum นะครับจำนวนที่เราสามารถแลกเปลี่ยนออกไปได้ ถ้าเราเลเวล10จะอยู่ที่ 5 ชิ้นต่อ 1 วันนะครับถ้าเลเวลสูงขึ้นปริมาณการแลกก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น Meta Cash ต่างๆ หรือว่าอสังหาที่เราได้มาเนาะที่เป็นของเราเอง ส่วนพวกที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดซื้อขายแล้วก็อสังหาที่มี คุณจะสามารถขายเพื่อทำกำไร หรือว่าจะเก็บไว้ของเพื่อทำกำไรในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่ว่าการประมูลอสังหาของเราเนี่ยเราสามารถประมูลอสังหาจุดนั้นมาได้หรือเปล่า ก็ลองประมูลกันดูเนาะถ้าใครได้มาก็สามารถนำมาขายได้นะครับโอเคครับผมสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปครับต้องบอกไว้ก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ศึกษาก่อนลงทุนหรือว่าก่อนเติมเกมกันไว้ด้วยเนาะส่วนใครที่อยากจะเติมหรือว่าอยากจะลงทุนก็ ผ่านร้าน Over Top Up ได้ครับ สะดวกกว่าการเติมเองและก็ถูกกว่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ